สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ทางช่อง YouTube รถขุดน้ำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะ วันนี้มาพบกับโอ้ยขอเสื้อ มาพบกับบรรยากาศสดๆร้อนๆเลยนะคะ วันนี้เราจะทำการจัดส่ง SK 200 รุ่น 8 YN12 นะคะ คันนี้จะทำการจัดส่งไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานี พี่เทเลอร์ของเรามารออยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่โจตรวจเช็คอีกรอบนึง แต่ที่จริงช่างของเราตรวจเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ให้พี่โจถ่ายรูปก่อนนะคะ นี่ด้านหลังของเราเป็น SK 200 รุ่น 8 YN12 นะคะคุณผู้ชมค่ะ คันนี้นะคะเราจบการซื้อขายกับคุณลูกค้าไปในราคา 2,500,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่าว่าในราคานี้นะคะ คุณลูกค้าได้รับอะไรจากบางนาแทรคเตอร์ไปบ้างนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชม SK 200 รุ่น 8 YN12 นี่วันนี้เรามียูทูบเบอร์ชื่อดังระดับโลก <laughs> มาถ่ายทำด้วยพี่ท็อปแท็บนะคะ คันนี้เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมเราก็ทำการตรวจเช็คให้ใหม่ทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบความร้อนไฟฟ้านะคะ รั่วซึมทุกจุดนะคะ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ทั้งคันนะคะไส้กรองเปลี่ยนให้ทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะสีนะคะ สีรถคันนี้ทำใหม่ทั้งคันเลย และใบแท็กค่ะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เพราะว่าแท็กเดิมๆนะคะ มาเป็นใบแท็กที่มีความกว้างขนาด 60 เซนนะคะ อันนี้คุณลูกค้าอยากได้เป็นแท็กใหญ่ เราก็จัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคะ นี่ใบแท็กก็จะมีค่าเปลี่ยนอยู่ที่ 100,000 บาทนะคะ นี่เป็นของใหม่เลยนะคะนำเข้าจากเกาหลีแท้ 100% นะคะสำหรับแผ่นแท็กนะคะ แต่ราคารถอย่างที่บอกไปค่ะ 2,500,000 บาท อันนี้ยังไม่รวมราคาเปลี่ยนใบแท็กเด้อนะคะอันนี้เราก็ขออนุญาตพาดูแบบรวดเร็วอีกแล้วนะคะ ตรวจเช็คเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บนี่ก็พร้อมส่งเลยนะคะ อันนี้พี่เขามารอส่งอยู่นะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็เหมือนกับที่เรารีวิวทุกคันเลยนะคะ
ตกอันนี้คันนี้จบไป256
2,560,000 ราคาเป๊ะๆ
ใช่ 256
2,560,000 บาทนะคะ
นะครับ
แดดกำลังดีเลย
เอาเลยป่ะ
เอาเลย
เอาเลยนะ
อันนี้เราก็ตรวจเช็คให้นะคะ เหมือนที่เรารีวิวกันทุกคันเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้คุณลูกค้าเลือกแบบออปชันที่จัดหนักจัดเต็มนะคะ ไฟฟ้าความร้อนรั่วซึมนะคะ ช่วงล่าง ซีลกระบอกต่างๆนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ อันนี้เราก็ทำการตรวจเช็คให้ใหม่ทั้งหมด ตรงไหนไม่ดีทางร้านก็เปลี่ยนให้นะคะ คุณผู้ชมค่ะนะ อันนี้ต้องถือว่าเป็นคุณลูกค้า VVV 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 WVIP นะคะ ซื้อรถกับทางบางนาแฮกเตอร์ของเราหลายคันแล้วมากๆเลยเนาะ
ครับ
นี่นะคะคุณผู้ชม รู้สึกว่าลูกค้าท่านนี้เราจะเคยเดินทางไปส่งที่สุราษฎร์ด้วยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่ไว้ใจบริษัทเล็กๆของเรานะครับ ได้ดูแลนะครับแมคโครคันล่าสุดคันนี้
ใช่ค่ะ
จะเข้าไปทำสวน
ค่ะ
เราจะไปใช้ในงานสวน
คันที่แล้วไปทำเหมือง คันนี้ไปทำสวน
ใช่ครับมันไปทำสวนนะครับเทเลอร์ก็
รออยู่แล้ว
รออยู่เรียบร้อยครับ วันนี้เทเลอร์เราใช้ของบริษัท JR ทับทิมสยามนะครับ
JR ทับทิมสยาม
ก็คือวิ่งสายใต้อ่ะยาวเลย
ค่ะ ไปยาวเลย
เอา
ถอยเอาเริ่มเลย
เลยบ่เอาเลยนะเอาเลย
แม่นจ้าอะ
นะครับ อันนี้นะครับก็ที่อยู่ด้านหลังของผมนี่ก็เป็น SK200 YN12
อ๋อพี่โจรีวิวทีนึงเนาะ
นะครับคันนี้ก็จะเดินทางไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับผม
นะครับ ตอนนี้เรามาดูครับในราคา 2,560,000 นิดๆนะครับ ท่านได้อะไรไปมั่งเพราะว่าเราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ที่แน่ๆครับใบแท็ก 80 เซน นะครับน้องมาทีแรกเป็น 60 เซนนะครับ
อันนี้เปลี่ยนของใหม่
เราเปลี่ยน
ค่ะ
80 เซนเป็นของใหม่ให้
ของแท้จากเกาหลีนะคะ 100%
นี่แล้วก็ เสริมเฟรมครับ อันนี้เป็นถือได้ว่าเป็น
ครับผม
ของแถมยอดฮิตนะครับ อันนี้เราก็เสริมให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนี่ ครับส่วนของเหลวต่างๆนะครับ เปลี่ยนให้ท่านใหม่หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันตัวเดิน
ครับผม
น้ำมันสวิง น้ำมันไฮดรอลิก น้ำมันเคี่ยงนะฮะ และก็ที่สำคัญน้ำมันโซล่า
ครับผม
น้ำมันโซล่านี้เราก็ล้างถังให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ
จะสีมองกล่องไหนก่อนเนาะเอา โอเค ขอโทษ
อ่ะนะครับก็ ถังน้ำมันโซล่านี้เราก็ล้างให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยถังน้ำมันไฮดรอลิก ล้างให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ระบบความร้อนครับเราทำการเจาะแผงให้ท่านนะครับเจาะแผงระบายความร้อน ตั้งรอบเครื่องให้ใหม่ ตั้งระบบ pressure ให้ใหม่นะครับ แล้วก็ระบบไฟฟ้าทำการตรวจเช็คให้เปลี่ยนเมนูเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ระบบแรงขุดแรงดันต่างๆนะครับทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับพูดง่ายๆคือพร้อมจกพร้อมจกพร้อมจกนะครับแล้วก็อ่ะ
นะคะพร้อมขุดเลย
สีสัน ตัวนี้ทำให้ใหม่หมดนะครับ ก็คือสีของเราเป็นสีเกรดดี เท่าที่เราจะหาได้นะครับ ก็คือทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย สติกเกอร์ที่ติดตัวรถเป็น 3M นะจ๊ะ นะครับนี่ทำสีให้ใหม่รอบคันนะครับ
จ้า
ระบบโซ่ นะครับตัวนี้เราทำการเปลี่ยนใบแท็กนะครับ เราก็ทำการกลับบูทให้ท่านนะครับ เพื่อความคงทนเพื่อความใช้งานให้กันแบบยาวๆแล้วก็ใส่ระบบจาระบีเข้าไปนะครับ อย่างที่รีวิวไปจาระบีใส่ให้เสร็จสรรพเรียบร้อย
ครับผม
ด้านนี้เช่นเคยครับ ระบบความร้อนเจาะแผงให้ใหม่
จอแผงข้างนะคะ
นะครับมีลมเข้าก็ต้องมีลมออกนะครับ นี่มาดูระบบภายในปั๊มนี่
ออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออกเจ้าอะ
ดู
ปั๊มสวยมากนะคะ คันนี้
นะครับอันนี้คือเป็นปั๊ม K3E นะครับก็คือไส้ในเราก็รู้กันนะครับว่ารุ่นนี้อะไรหาง่ายนะครับแล้วก็ทนทาน
ครับผม
นะครับส่วนกรองน้ำมันโซล่าเปลี่ยนให้ใหม่ ครับกรองน้ำมันเคี่ยงนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้ก็คือของเหลวแล้วก็ระบบไส้กรองนี่เราเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับ เรามาดูทางด้านนี้ครับก็คือบุ้งกีนะครับตัวนี้เป็นบุ้งกี5ฟันนะครับเราก็เปลี่ยนจากที่ร้อยบนเป็นร้อยข้างให้นะครับแล้วก็เสริมด้านข้างให้ท่านนะครับนี่บุ้งกีนี่เสริมให้เสร็จสรรพเรียบร้อยส่วนบูชสลักนะครับทุกจุดก็ทำการคว้านแล้วก็เปลี่ยนบูชแล้วก็เปลี่ยนสลักให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็
เสริมหน้าอาร์มนะคะ
น้ำมันตัวเดินไอ้นั่นไม่ใช่ซีลกระบอกเห็นว่ามันจะเป็นน้ำมันตัวเดิน
นั่นละ
ซีลกระบอกนะครับทำการเปลี่ยนให้นะครับกระบอกไหนไม่ดีเปลี่ยนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยหน้าอาร์มก็เสริมให้
เสริม
เอาหัวเก่งวันนี้เราไปแบบรวดเร็วทันใจ
หัวเก๋งนะคะทำการติดตั้งตะแกรงกันกระจกให้นะคะติดฟิล์มให้แบบเต็มคันส่วนไฟส่องสว่างเป็นของเดิมนะคะแล้วก็ติดตั้งนี่ค่ะถาดวางรองเท้านะคะหรือบันไดข้างเก๋งโอเคเปิดคันนี้เป็นรถปี 2010 นะคะชั่วโมงการทำงานอยู่ที่อุ้ยไม่เยอะ 5,425 ชั่วโมงนะคะ
ครับผม
โอเคนั่นนะคะสำหรับเบาะเห็นไหมบอกแล้วว่าถ้ามีการชำรุดเราก็หุ้มเบาะหนังให้ใหม่เลยนะคะนี่ภายในเราก็เก็บให้เรียบร้อยคุณผู้ชมค่ะ
ครับเวลาระบบภายใน เรา ทำอะไรให้บ้างครับระบบภายในครับระบบภายใน
ติดฟิล์มให้แบบเต็มคันนะคะแอร์ล้างให้เย็นฉ่ำนะคะนั่งอยู่เหมือนนั่งอยู่ที่ขั้วโลกเหนือเลยขับรถนะหนาวมากแอร์เราเย็นมาก
ครับ ครับ ครับผมนะครับ และเวลาเข้าขับรถของเรานี่ห้ามยิ้มนะครับเดี๋ยวน้ำลายของท่านจะเป็นแม่คะนิง
ใช่เดี๋ยวแขวแห้งแม่นเดี๋ยวแขวแห้งมันหนาวแห้งไป
มานะครับนี่เราจะลองกันเลยนะครับระบบภายในไม่ต้อง
ง่ายขึ้น เห็นเลย
เอาระบบภายในหน่อยบ่
ลองเลยอ้ายลองเลย
ไอ้ยา
เอ้ย <laughs> อยากเห็นแหมมันเป็นแบบไหน <laughs> ใช่ส่งพร้อมส่งไม่ลูกค้าให้เวลาทำแค่15 วันนะคันนี้ ไปลงสุราษฎร์ธานีแต่จำไม่ได้แล้วอำเภออะไรของสสชุมพลบ่แมนบ่แมนสสซื้อหลายคันแล้วเด้อ
ครับวันนี้เราก็จะมาลองระบบ ออโต้กันนะครับ
ตอนนี้คือเขาไม่เดินทางมาดูรถเลยลูกค้าเขาโทรมาสั่งอย่างเดียวนะคะ
อันนี้เรา เร่งที่สุดนะครับ ระบบออโต้
โทรมาสั่งเลย แล้วรถปี 2010 ไงที่ตอนนั้นอ้ายพาลูกค้ามาจากยโสแล้วเพิ่นเลือกอีกคันนึงน่ะ ส่วนคันนี้ก็นี่ลูกมีเจ้าของแล้ว
ครับวันนี้เราก็จะมาลองระบบ ออโต้กันนะครับ ยกครับ
แมน
บุ้งกีครับ อาร์มครับ สวิงนะครับ เอาเลยนะครับ อ้าว เปิดโหมดสุดเลย เดี๋ยวเราจะมาลองเต่ากระต่ายกันนะครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ
เป็นยังไง คือพยางขึ้นไปรถ
ฮะขึ้นเลยบ่
เออเอาขึ้นเลย
เอาขึ้นเลยเนาะ
เออเอาไม่ค่อย โอเคคุณผู้ชมนะคะสำหรับการทดลองระบบนะคะพี่โจก็ ลองให้ดูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้พี่โจเอาขึ้นเทรลเลอร์เลยพร้อมจัดส่งแล้วนะคะสำหรับคันนี้ นะคะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะนึกถึงรถขุดนำเข้าแท้จากประเทศญี่ปุ่นนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับบางนาแทรคเตอร์นะคะเรามีบริการซื้อขายกับคุณลูกค้าหลายรูปแบบนะคะทั้งซื้อขายตามสภาพนะคะซื้อขายแบบตรวจเช็คแต่ไม่ทำสีหรือจะตรวจเช็คทั้งคันแล้วก็ทำสีแบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ไปเลยก็ได้นะคะ นี่มีให้บริการทุกรูปแบบค่ะที่สำคัญนะคะซื้อขายรถกับเรานะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้ซื้อแบบตามสภาพนะคะเราก็มีการรับประกันสินค้าให้1เดือนเต็มค่ะรับประกันให้ทุกจุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโหลดร้อนไม่มีแรงรั่วซึมต่างๆนะคะยกเว้นอย่างเดียวค่ะสายไฮดรอลิกสายไฮดรอลิกเราไม่ได้รับประกันนะคะแต่ว่าทั้งคันเรารับประกันให้หมดเลยนะคะถ้ามีปัญหาทีมช่างไปเคลมให้ถึงหน้างานค่ะไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่จังหวัดไหนก็ตามนะคะแต่ถ้าหมดประกันไปแล้วยังไงต่อนะคะเราก็ยังดูแลรถของท่านให้ตลอดอายุการใช้งานของรถเลยค่ะทีมช่างก็ยังไปบริการถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าจะมีค่าบริการนะคะเอาง่ายๆดูแลให้ตลอดเลยนะคะไม่ต้องกังวล ตอนนี้รถเข้ามาเยอะมากนะคุณผู้ชมค่ะนี่ SK 210นะคะบูมอาร์มยาว14เมตร12เมตรมีหมดนะคะ120นี่เห็นไหมคะมาเบิร์ดพี่น้องเอ้ยอาร์มธรรมดาอาร์มยาว นะคะ ถ้าสนใจจริงๆนะคะแนะนำเลยถ้าคุณลูกค้าสะดวกเราแนะนำให้เข้ามาดูสินค้าที่ร้านนะคะมีให้เลือกมากมายจริงๆอ่ะนะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรนะคะสามารถสั่งซื้อสั่งจองทางโทรศัพท์ได้เหมือนอย่างเช่นคันนี้นะคะคุณลูกค้าก็โทรมาสั่งจองให้ทำเสร็จส่งได้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวก็ต่อไปให้เป็นหน้าที่ของพี่เทเลอร์เนาะ นะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นี่ลาไปด้วยภาพรถสวยๆนะคะจากบางนาแทรคเตอร์คันนี้ก็ SK 120 Mark 5นะคะอันนี้เป็น Mark 5ธรรมดายังไม่มีเจ้าของนะคะราคาอยู่ที่ 1,300,000 บาทสนใจมาดูรถได้นะคะ กำเงินมาเลยพี่น้องพร้อมส่งนะคะคันนี้พร้อมใช้งานนะคะ Mark 5ธรรมดา Mark 5 Super ก็มีนะคะ Mark 5 Super อยู่ที่ 1,450,000 บาทอันนี้เขารอประกอบ boom arm อยู่สำหรับ Mark 5 Super นะคะเดี๋ยวเสร็จสรรพยังไงจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ โอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ